เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Micropreneur คืออะไร และมันต่างจาก Entrepreneur ยังไง และทำไมมันถึงเป็นธุรกิจที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ ถ้าอยากรู้ไปดูกันครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการใหม่ของทาง CreativeTalk ที่มีชื่อว่า CTVOCAB รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักคำศัพท์ใหม่ๆ บนโลกของ creative การตลาด เทคโนโลยี และธุรกิจใหม่ๆครับ เราจะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับความหมายและวิธีในการนำไปใช้ ตามคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า รู้ไวใช้เลยครับ คำศัพท์ที่เราจะนำมาแนะนำในวันนี้คือคำศัพท์ที่มีชื่อว่า Micropreneur ที่เกิดจากการผสมของสองคำ ระหว่างคำว่า micro ที่แปลว่าสิ่งเล็กๆ กับคำว่า entrepreneur ที่แปลว่าผู้ประกอบการครับ Micropreneur เทรนด์นี้เกิดขึ้นมายังไงนะครับ เกิดขึ้นมาจากในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ที่กระทบไปทั้งทั่วโลกเลยนะครับทำให้บางคนเนี่ยต้องตกงาน บางคนเนี่ยก็โดนลดเงินเดือน แต่รายจ่ายมันยังมีอยู่สิครับ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มผุดเอาไอเดียเก่าๆที่เคยคิดเอาไว้กลับมาทำใหม่ และทั้งหมดนี้จะเรียกเขาว่า Micropreneur ครับ Wunderman Thompson บริษัทเอเจนซี่ระดับโลกเนี่ยบอกให้เรารู้ว่ามีคนจดทะเบียนธุรกิจเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยธุรกิจขนาดจิ๋วพวกนี้มักจะเริ่มต้นด้วย passion ที่มีอยู่แล้วกับ creativity ที่เขามีในตอนนั้นครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เราก็เลยนำเรื่องของกรีชาโกตักมาเล่าให้ฟัง กรีชาโกตักเคยเป็นคนที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงก่อนที่มีโควิดนะครับ แต่พอโควิดเนี่ยแพร่ระบาดเข้ามาถึงเขาทำให้เขามีเวลาว่างในชีวิตมากขึ้นนะครับ เขาก็เลยหยิบเอาไอเดียเก่าๆที่เขาเคยคิดเอาไว้อย่างการทำแบรนด์เสื้อผ้าที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับแฟชั่น เท่าๆกับความยั่งยืน และก็เรื่องของธรรมชาติครับ นั่นจึงเกิดเป็นแบรนด์เสื้อผ้า Tula and Tie ซึ่งมันเป็นจังหวะที่พอดีมากเลยนะครับ เพราะว่าพอคนเนี่ยไม่ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศต้อง work from home ทำให้ความ formal ในการแต่งตัวเนี่ยมันลดลงไป เราเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่ใส่สบายมากขึ้น มีราคาถูก แล้วก็มี story ทำให้แบรนด์นี้นะครับของ Tula and Tie ได้รับความนิยม แล้วก็มียอดขายที่ดีมากครับเรียกว่าไอเดียเก่ากลายเป็นไอเดียใหม่ด้วยการลงมือทำเลยนะครับเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้ถ้าใครรู้สึกยุกยิกอยากจะเริ่มหยิบไอเดียเก่าๆที่เราเคยมีอยู่แล้วหรือไอเดียที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยกลับมาทำแล้วแล้วก็ผมขอนำหลักห้าข้อของทาง Forbes มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเผื่อจะได้เป็นจุดตั้งต้นให้สำหรับทุกคนข้อที่หนึ่งครับคุณต้องมองเห็นความเป็นไปได้ในทุกที่และทุกเวลาอยู่เสมอความหมายก็คือว่าการจะเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้คุณต้องมีความคิดว่าทุกๆอย่างนั้นเป็นไปได้ครับเพื่อให้ความคิดของคุณเกิดขึ้นเป็นธุรกิจให้ได้สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับข้อที่สองธุรกิจของคุณนั้นต้องแก้ไขปัญหากับลูกค้าได้ทุกๆวันนะครับเรามีปัญหาเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กการที่ธุรกิจของคุณเกิดขึ้นมาแล้วคุณต้องแก้ปัญหาให้เขาได้และเขาถึงจะซื้อคุณครับข้อที่สามลงมือทำในวิธีที่แตกต่างเพราะทุกวันนี้เรามีสินค้าแล้วก็บริการที่เกิดขึ้นมากมายความแตกต่างถือเป็นเรื่องสำคัญครับอย่าลืมทำให้สินค้าของคุณมีอัตลักษณ์สิ่งนี้ ถือว่าจำเป็นครับ สี่ ทำงานได้ทั้งแบบคนเดียวและแบบเป็นทีม ไม่ใช่ว่าคุณเป็น Micropreneur และคุณจะทำงานได้อยู่คนเดียวนะครับ คุณก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้า partner รวมไปถึงทีมงานของคุณ เพราะฉะนั้นการทำงานประสานงานและมีความยืดหยุ่นเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และคุณก็ควรให้ความสนใจในกับเรื่องนี้ด้วยครับ ห้า อย่าลืมเป็นคนช่างสังเกตครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆเลยนะครับ ความช่างสังเกต ความกล้าคิดในการตั้งคำถาม ถือว่าเป็นหัวใจหลักในจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจเลยนะครับ เมื่อคุณเริ่มทำธุรกิจมาสักพักแล้ว คุณควรที่จะต้องตั้งคำถามว่าธุรกิจของคุณจะดีขึ้นกว่านี้ได้หรือเปล่า และนี่ก็คือทั้งหมดของ CTVOCAB ในวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบรายการนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงคำศัพท์ใหม่ๆ นึกถึง CTVOCAB แล้วเจอกันครับ